ค่ะ
เคสของไมค์ก็ น้องไมค์ก็สบายดี
อืม
เราก็ไม่ได้คือตอนนี้มันอยู่แบบมีคนโน้นคนนี้ขุดคุยอะไรกันขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม
มันจะทำ
จากสิ่งที่ชาวเน็ตช่วยกันขุดขึ้นมามันสามารถนำไปเป็นหลักฐานประกอบอะไรในศาลอะไรอย่างเงี้ยได้บ้างไหมคะ
มันเป็นได้ไหมมันก็เป็นได้ในอนาคต
ค่ะ
นะถึงการเลี้ยงดูของแม่ว่าแบบ
อืม
เอาใจใส่มากน้อยขนาดไหนนะครับ
อืม
หรือว่าคุณ ปล่อยไปให้ใครดูแลแทนอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เป็นเหตุผลได้แต่ว่าณวันนี้ต้องบอกก่อนว่าคำร้องที่เราขอเนี่ยคือขอจดทะเบียนรับรองบุตร
ค่ะ
กับขอใช้อำนาจปกครองร่วมแค่นั้นเอง
ค่ะอืม
นะครับ ถ้าสมมุติว่าศาลมองว่าการใช้อำนาจปกครองร่วม มันเป็นอุปสรรคในการเลี้ยงดูบุตร ศาลจะไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งปกครองไปแล้วแต่ว่าณวันหนึ่งเราจะมีเอกสาร
อืม
ที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนเลยว่าใครมีอำนาจปกครองบุตร
อืม
มีใครมีหน้าที่ในการเลี้ยงดูใครมีหน้าที่ในการส่งเสีย
ค่ะ
ค่าเทอมค่าอุปการะเลี้ยงดูเท่าไหร่ที่สำคัญที่ไม้ต้องการเลยคือมีระยะเวลาในการติดต่อบุตร
ค่ะ
เยี่ยมบุตรเนี่ยนะครับ
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์ช่วงปิดเทอมว่ายังไงกันนะครับอันนี้เรามีลายลักษณ์อักษรเลย ถามว่าณวันนี้ไม้ อุปการะเลี้ยงดูตลอด6ปีที่ผ่านมาไม้ไม่มีสิทธิ์ในตัวเด็กเลยนะ
อืม
ถ้าแม่เขาบอกว่าไม่ให้เยี่ยมจบเลยทำอะไรไม่ได้แต่ณวันนี้ถ้าเกิดมีลายลักษณ์อักษรปรากฏกันขึ้นเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
มันจะสามารถที่จะเอาไปบังคับได้ถ้าในอนาคตแม่เด็กแบบสมมติว่าแม่เด็ก กีดกันหรือแกล้งกีดกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะสามารถที่จะบังคับได้
ค่ะ
สิ่งที่ชาวเน็ตขุดถือว่าเป็นผลดีต่อรูปคดีไหมใช่ไหมคะ
มันถ้าที่ผมเห็นมันจะมีทั้งคลิปทั้งอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ อืมการเลี้ยงดูน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไลน์ใดๆ
การไลฟ์สด
ผมเรียนอย่างนี้ครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
อืมอืม
การ ฟ้องคดีเลยการร้องคดีนี้เลย
อืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวเลยแต่ผมเป็นห่วงว่าแบบเบาได้ก็เบานะเพราะว่าสงสารเด็ก
อืม
แล้วคดีมันจะงอกมาอีกไหมคะยุ่งเหยิงมีปมอีก
อืม
สำหรับฝั่งไม้ไม่มีแน่นอน สำหรับฝั่งไม้อย่างที่ผมบอกเขาต้องการความชัดเจนในการที่จะเยี่ยมบุตรแค่นั้นเอง
อืม
เพราะณวันนี้ ไอไม่ว่างอะไรเงี้ยสมมุตินะไอไม่ว่าง อยู่ว่างก็เรื่องอยู่อะไรอย่างงี้
อืม
มันพอมันไม่แมทกันตรงนี้มันก็เลยตกลงกันไม่ได้ไงแต่ถ้าเกิดมันมีวันชัดเจนแบบวันเสาร์ก็คือวันเสาร์ถูกไหมเวลา9 โมงก็คือ9 โมง
อืม
อะไรอย่างนี้นะครับจะไม่มีถ้าจะมีเหตุผลอะไรที่มันพิเศษมากกว่านั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเป็นเคสเคสไปแต่ถ้าทำบ่อยๆเข้ามันจะกลายเป็นการกีดกันไหมหรือการกลั่นแกล้งไหมนะครับ
อย่างตอนนี้ทางนนท์เขามีติดต่ออะไรมาหลังไมค์อะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
มาไหมคะ หลังบ้าน
มีนิดๆเล็กๆมีการ คุยไลน์กันนิดๆ
ค่ะ
กับพี่เจมส์หรือกับ
อันนี้คุยกับพี่เจมส์หรือว่ากับไมค์
ไม่คุยกันเอง
อา
มีคุยกันนิดๆแต่ว่ายังไม่ได้แบบเป็นกิจจักลักษณะเท่าไหร่
เกี่ยวกับข้อตกลงไหมคะ
ไม่มีเกี่ยวอะไรเลยเป็นเกี่ยวแค่ว่า
อืม
ประมาณว่า อย่าไปรู้ดีกว่า
อ่ะ
มันเป็นความลับคือคุยกันในสองคนเขาคุยกันแหละ
ก็เป็นเรื่อง
แต่
อืม
นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องลูก
ลูกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะไกล่เกลี่ยลงตัวไหมครับวันที่2เนี้ยครับ
คือ
ผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอยากให้ไก่เกลี่ยกันจบลงโดยเร็วโดยไม่ต้องไปถึงวันที่2ซะด้วยซ้ำ
อืมค่ะ
ค่ะ
นะแต่ณวันนี้คือพอทั้งสองฝั่งเนี่ยมีต่างมีแฟนคลับถูกไหม
ค่ะ
อืม
ต่างขุดต่างคุยอะไรกันขึ้นมาเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้รับผลเสียไม่ใช่ไมค์ไม่ใช่ซาร่า
อืม
เป็นเด็กที่เขาจะโตขึ้นมาเห็นอะไรก็ไม่รู้แหละเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อืมจากการคุยมาเขามีโอกาสที่จะได้ไปเจอหน้าลูกไหมคะตอนนี้
นะครับ ก็มีนะ
อืม
แต่ว่า มันยังไม่มีความชัดเจนอ่ะ
อืม
สมมติว่าแบบ มันเยี่ยมเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่พอถามวันแล้วไม่ตอบอย่างเงี้ยคือ
อืม
ความชัดเจนอยู่ตรงไหน
อ่า
มันคือการแสดงความจริงใจที่จะไปให้เยี่ยมไหม
อืม
อืม
ไปแล้วไม่เจอทำไงอย่างนี้นะครับเพราะว่ากรุงเทพกับภูเก็ตมันก็ไกลเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะเวลาเขาไปไม่ได้ไปคนเดียวยกทีมไปอ่ะถูกไหมครับไปแล้วไม่ได้เจออะไรเงี้ยทำไงอะไรประมาณนี้อันนี้คือความกังวลที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างเนี้ยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไมค์ในฐานะที่น้องก็มอบอำนาจให้พี่ดูแลคดีนี้แล้วเนี่ยนะครับ น้องไปทำงานเถอะดีกว่าไหม
อืม
เขาจะมีแผนกลับไปจีนเมื่อไหร่
มีแผนที่กลับไปอยู่
อืม
นะครับแต่ผมยังไม่แน่ใจว่า เขาจะไปก่อนวันที่2หรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือเขาแคนเซิลงานไป2รอบสองงานละ
เพื่อ
อืม
ใน
เพื่อจัดการเรื่องนี้
แต่สุดท้ายไกล่เกลี่ยลงตัวคือมันก็ยังมีข้อตกลงเข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ
ใช่ ถูกต้องไอ้ข้อตกลงนี้มันต้องชัดเจนอยู่แล้วไงณวันนี้มันไม่มีข้อตกลงไงพอไม่มีข้อตกลงแล้วสมมติฝ่ายหนึ่งไม่ให้เยี่ยมแล้วคุณทำอะไรเขาอ่ะเขามีสิทธิ์เต็มอ่ะถูกปะ
อืม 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 อ่า
อันนี้พูดถึงครอบครัวโดยทั่วไปนะครอบครัวโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
แล้วหกข้อตกลงที่ซาร่าเสนอมานี่ตอนนี้ทางไมค์เขามีแนว
ยังไม่ได้เสนออะไรเลยอันไหน
ที่
ที่
เสนอ
หกข้อ
หกข้อที่เปิด
อ๋อ
ที่
ออกมาตอนนั้นก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
ผมต้องเรียนก่อนว่าในข้อเสนอ6ข้ออันนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเพียงแค่คำขอท้ายคำคัดค้าน นะครับซึ่งไม่ได้มีสภาพบังคับ
อืม อืม
นะครับไม่ได้เหมือนเป็นการฟ้องแย้งกลับมาเพื่อให้จ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูไม่ได้เหมือนสภาพบังคับอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ขอมาแบบนั้นเราจะให้ก็ได้เราไม่ให้ก็ได้
อืม
มันอยู่ที่การตกลงเพราะอย่าลืมว่าผมขออยู่แค่2อย่างเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายกับขออำนาจปกครองร่วมถ้าไม่ได้อำนาจปกครองร่วมก็
ค่ะ
ทำอะไรให้มันชัดเจนในการเยี่ยมเยียนบุตรแค่นั้นเอง
อืม
อืม
เผื่อว่าในอนาคตมีอะไรที่แบบไม่ชอบมาพากลเราจะได้มีไอ้ตรงเนี้ยไปบังคับ
อืม
นะครับ
อย่างนักกฎหมายหลายคนออกมาบอกว่าคดีนี้ค่อนข้างจะมีโอกาสที่ไม้จะชนะสูงในส่วนตัวของพี่เอง
อืม
เรื่องนี้ยังไง
คือเรียนอย่างนี้นะครับในมุมของการขอจดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ยนะครับอย่างเดียวเองที่ผมมองดูว่าจะเป็นประเด็นใหญ่ก็คือไม่ใช่พ่อแล้วไปขอจดทะเบียนรับรองบุตรเพราะมันเคยเกิดกรณีแบบนี้นะไม่ใช่พ่อที่ชอบด้วยกฎหมายแต่ว่าไม่ใช่พ่อโดยสายเลือดเลยดีกว่า
อืม
ค่ะ
แล้วไปขอรับรองบุตรเพราะว่าจะไปเอามรดกของเด็ก
อืม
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 อันนี้คือศาลกฎหมายเขากลัวแบบนั้นเขาก็เลยตั้ง เงื่อนไขไว้ค่อนข้างสูงที่ว่าใครจะมารับรองบุตรเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าสมมติ ยื่นคำฟ้องหรือคำร้องเข้าไปเพื่อขอรับรองบุตรฝ่ายแม่ไม่คัดค้าน
อืม
ศาลไม่อนุญาตเลยทันทีนะครับต้องยังไงก็ต้องมีการไต่สวนมันไม่ได้เหมือนคดีโดยทั่วไปที่แบบฝ่ายหนึ่งไม่มาแล้วพิพากษาให้ชนะคดีเลยไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ยังไงก็ต้องมีการไต่สวนอยู่ดี
อืม
ให้ศาลเชื่อว่า คนคนนี้เป็นบิดาที่แท้จริง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมีอะไรอ่ะมีทั้ง DNA ผลตรวจ DNA ละ
ค่ะ
ค่าใช้จ่าย
ยืนยันชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ค่าส่งเสียเลี้ยง
แล้วก็ การส่งเสียเลี้ยงดูนะครับมีชื่อใน
ไปแจ้งเกิด
สูติบัตรนะครับมีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็พฤติการที่แสดงออกทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ปฏิเสธเลยว่าไม้ไม่ใช่พ่อเพราะนั้นผมค่อนข้างเชื่อว่าศาลจะอนุญาตให้รับรองบุตรเพราะ
ค่ะ อืม อืม
เด็กเท่านั้นเพราะเด็กเนี่ยได้ประโยชน์ล้วนๆครับ
อืม
จะมีโอกาสที่มีการตรวจ DNA อีกครั้งไหมคะ เพื่อความชัดเจนอะไร
ผมยังไม่เห็นคือการถ้าจะตรวจ DNA จะต้องตรวจ จะต้องมีการคัดค้านเข้ามาแล้วขอตรวจใหม่อันนี้ไม่มีครับเพราะฉะนั้นการโอกาสที่จะตรวจขอให้ตรวจ
อืม อืม
DNA นั้น ผมว่ามองว่าน้อยนะครับไม่มีเลยดีกว่า
ทางฝั่งฝ่ายหญิงก็ไม่ได้มีการคัดค้านในเรื่องขอตรวจ DNA
ถูกครับ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่เจมส์